ช่วงนี้ค่ะได้เวลาไปเรียกรอยยิ้มยามเช้ากับคุณจักรเพชรกุลทองแล้วค่ะ วันนี้คุณจักรเพชรจะขอติดกระแสกินเจด้วยเกาะติดเลย แต่ไปที่อยุธยาไปติดตามในช่วงแก๊กๆค่ะ
ครับ
สวัสดีครับได้เวลายิ้มมุมปากกับช่วงแก๊กแก๊กกันแล้วนะครับแก๊กแรกวันนี้ครับไปดูบรรยากาศการถือศีลกินเจที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันบ้างครับงานนี้เรียกได้ว่าคนกินเจกินซะจนสัตว์บางชนิดอยากจะมาร่วมกินด้วยเลยครับ
กินเจปีนี้อย่าว่าแต่คนกินอย่างเดียวเท่านั้นนะนี่มังกรพันหมี่เอ้ยมีพันอ้อยอาหารเจของน้องช้างในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ได้ท่านผู้ว่าประยูรรัตนเสนีมาเป็นประธานในพิธีเลี้ยงโต๊ะเจช้างแถมยังป้อนให้ถึงปากช้างอีกด้วย โอ้โหท่านเต็มปากเต็มคำแบบนั้นจะหม่ำไหวไหมช้าง งานเนี้ยบอกได้เลยว่าเป็นวันของช้างจริงๆ ก็ดูเด้ ช้างนั่งกินสบายใจเฉิบ สบายจนลูกเล็กเด็กแดงหรือแม้แต่หมาบางตัวเห็นแล้วยังอิจฉา ดูดิแม่จ๋าเห็นแล้วเขาอยากกินมั่งอ่ะเขาอยากกินเจอะแม่ เรียกได้ว่าเป็นเทศกาลช้างกินเจที่สร้างสีสันให้กับบรรยากาศกินเจในปีนี้เลยนะฮะ นี่
แก๊กต่อไปครับอาจจะเข้าข่ายสำนวนไทยที่ว่าเล่นกับหมาหมาเลียปากแต่แก๊กเนี้ยน่าจะเข้าข่ายที่บอกว่าแย่หมาหมาขอเอาคืนครับ
หนูน้อยคนนี้เขาชอบแกล้งหมา ดูเด้แกล้งซะจนน้องหมาต้องลุกหนีไปเอ่ออ่ะอ้าว เรียกได้ว่าเป็นหมาที่ไม่ยอมคนแก้แค้นคืนได้ทันควันเลยนะฮะ
แก๊กสุดท้ายครับเป็นความไร้เดียงสาของทารกน้อยในต่างแดนครับเมื่อเขาที่เคยเจอหน้าพ่อที่เคยเห็นแบบทุกวันแต่อยู่ดีๆวันหนึ่งคุณพ่อเปลี่ยนไปเขาจะรู้สึกยังไงไปดูกันเลยครับ
เป็นหนูน้อยที่มีความสุขกับหนวดเคราของพ่อเป็นอย่างมาก ก็ดูเด้ยาวเฟื้อยเป็นซันต้าเลยนั่นน่ะ
Okay, I'm gonna go to the bathroom for just a second.
แต่พอพ่อเข้าห้องน้ำไปโกนหนวดเท่านั้นแหละ
Hi, Dot.
ตาเอ๋เป็นไง งง หงเลยดิ จำพ่อตัวเองได้ป่ะ
Who is it?
ยังจะถามว่าใครอีกก็พ่อหนูไงจ๊ะจำได้ยัง อ้าวเย้ย นี่ตกลงหนูจำพ่อไม่ได้ หรือว่ารับไม่ได้ที่คุณพ่อเปลี่ยนไปกันแน่นะครับ ผม
คุณพ่อคนไหนมีเครายาวๆแบบนี้ต้องระวังนิดนึงครับอาจจะต้องไว้เครายาวๆจนกว่าลูกจะบวชนะครับเดี๋ยวลูกจะตกใจร้องไห้เหมือนกับแก๊กเมื่อสักครู่นี้นะครับและทั้งหมดนี้ก็คือแก๊กแก๊กเช้าวันนี้ผมและทีมงานสวัสดีครับ